สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้ง คราวนี้จะพาไปชมเอ่ออโกลนีมาที่มีสีสวยค่ะ สีแดงอมส้มค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เนี่ยค่ะ น้องมีชื่อว่าลิปสติกอินโดค่ะ ไม่ใช่ลิปสติกไทยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ มีของสวยๆก็อยากแบ่งกันดูอะค่ะ เนี่ยค่ะ สีแดง สีแดงหรือสีแดงอมส้มอะค่ะ เพราะจะแดงสดมากค่ะ ทั้งก้านทั้งลำต้นก็จะเป็นสีแดงอมส้มเหมือนกันหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูรายละเอียดของน้องค่ะ ลิปสติก เนี่ยค่ะ ลิปสติกหรือเอ่อลิปสติกอินโดค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีแกนกลางใบที่เป็นสีแดงอมส้ม รวมไปถึงเส้นกลางก้างปลาค่ะ ขอบของใบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีแดงอมส้ม ลักษณะของใบก็จะเป็นรูปไข่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เกือบจะมนละค่ะเนี่ย แต่ว่ามีปลายใบที่ที่ที่แหลมนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะ ใบอ้วนๆป้อมๆเนี่ยค่ะ พื้นของใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะเนี่ยเส้นก้างปลาก็จะเป็นสีแดงอมส้มตัดกับสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ก็มีของสวยๆก็ไม่อยากดูอยู่คนเดียวค่ะ ก็มาแบ่งๆกันดูเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ ลิปสติก ลิปสติกหรือเห็นเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทันซ่าค่ะเนี่ยค่ะ สวยค่ะ แต่ว่าฟอร์มกอน้องยังใบยังไม่แน่นเท่าไหร่นักค่ะ ก็จะพยายามดูแลเธอให้สมบูรณ์กว่านี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ สวย มาดูค่ะเอ่อน้องจะเป็นไม้ลักษณะเป็นเอ่อทรงพุ่มเตี้ยค่ะ แล้วก็ก้านก็สั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก้านก็สั้น ลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกาบเนี่ยค่ะ กาบมีร่องด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อต่อจากกาบตรงที่เป็นร่องก็จะเป็นเอ่อลักษณะกลมค่ะเนี่ยค่ะ ก้านของเขาจะกลมค่ะ เนี่ยค่ะ จะสวย ใบของเขาด้านล่างก็จะแดงเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าจะซีดกว่าด้านบน แต่เอ่อเส้นก้างปลาแล้วก็เส้นแกนกลางใบเนี่ยค่ะ จะเป็นสีแดงอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ จะไม่เข้มแป๊ดเหมือนด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ มาดูวัสดุวัสดุสำหรับปลูกค่ะ ก็จะเหมือนอโกลนีมาทุกตัวของสวนนะคะ เพียงแต่ว่าเอ่อจะใส่อะไรน้อยมากต่างกันนะคะ แต่ว่าเอ่อลักษณะต้นนี้เนี่ยจะให้ใบก้ามปูที่เยอะหน่อยค่ะ กาบมะพร้าวสับก็ไม่มาก แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์ก็ไม่มากค่ะเนี่ยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สองค่ะ สูตรผสมค่ะ แล้วก็ที่ไม่ลืมเลยอีกตัวหนึ่งก็คือมูลไส้เดือนค่ะ ทุกทุ ทุกตัวของของสวนเนี่ยไม่ว่าจะสูตรไหนจะต้องใส่มูลไส้เดือนผสมเข้าไปก่อนปลูกค่ะ แล้วก็ไอ้พวก ปุ๋ยละลายช้าค่ะ ก็ใส่เหมือนกันค่ะ สูตรเสมอ สิบสาม สิบสาม สิบสามอะค่ะ แล้วก็กระถางก็จะเน้นเสมอค่ะ ว่าไม่ควรเลือกใหญ่เกินเกินไซส์ต้นไม้ ไม่ไม่ควรเลือกโอเวอร์ค่ะ ที่ที่สวนนี่ใหญ่สุดก็จะเป็นแค่แปดนิ้วค่ะ เพียงแต่จะเป็นแปดนิ้วทรงสูงหรือทรงเตี้ย ตอนที่เอ่อช่วงกระถางขาดนะก็จำเป็นต้องใช้อะค่ะ ได้กระถางทรงสูงมาก็หลายใบค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เอ่อกระถางไม่ขาดแล้วไม่จำเป็นแล้วเลือกได้ก็เลือกทรงเตี้ย แปดนิ้วก็เป็นทรงเตี้ยค่ะ ที่ไม่ค่อยอยากเลือกทรงสูง เพราะว่าการใช้กระถางทรงสูงอะค่ะ มันก็จะใช้วัสดุปลูก ที่เยอะค่ะ พอให้น้ำก็จะอุ้มน้ำค่ะ แล้วก็ กระถางเนี่ย เอ่อก็จะใช้รูระบายน้ำที่กว้างหน่อยค่ะ แบบที่เป็นทีๆแบบตะแกรงไม่เอาค่ะ ก็จะเลือกก็มองว่าระยะเวลาผ่านไปเนี่ย วัสดุปลูกเอ่อย่อยสลาย ก็จะเอ่อทำให้กระถางอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเลือกที่ดีที่สุดนะคะ ยืดอายุการเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเอาเอากระถางที่รูที่ก้นรูระบายน้ำทีๆเนี่ยกลัวว่าเอ่อ ดินหรือเอ่อวัสดุปลูกที่เขาย่อยแล้วอ่ะกลัวจะอุดตันที่เอ่อรูระบายน้ำอะค่ะ ก็พยายามเน้น แล้วการปลูกแต่ละครั้งอะค่ะ ควรรองด้วยเอ่อ วัสดุเอ่อรองก้นกระถางเนี่ย บางทีก็ที่สวนเนี่ยบางครั้งก็ใช้กาบมะพร้าวสับ ที่หยาบ เอ่อชิ้นใหญ่อะค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ใช้ถ่านแล้วแต่มีอะค่ะ บางครั้งถ่านหมดก็เอาเอ่อกาบมะพร้าวสับหยาบค่ะ เผอิญว่าสะดวกในหมู่บ้านนี่ก็จะมีอยู่ค่ะ ไอ้กาบมะพร้าวสับ แล้วก็เอ่อถ่านนะคะถ่านหุงต้ม ก็มองว่าถ่านหุงต้มมันก็ดีอย่างพอป่นๆเอ่อใช้รองก้นกระถางไม่ได้ก็จะเอาผสมดิน ปลูกเข้าไปด้วยค่ะ คือไม่ทิ้งอะค่ะ เพราะว่าเขาเห็นเขาบอกว่ามันป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเอ่อ ลิปสติกอินโดเนี่ยสีเขาจะเข้มมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูลิปสติกของไทยค่ะ ของไทยนี่จะใบใหญ่ ใบใหญ่กว่าของอินโดเยอะค่ะ สีขอบ สีขอบของใบหรือเส้นกลางใบเนี่ยก็จะเข้มเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าลักษณะใบจะคนละอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าของอินโดเนี่ยมันจัดจ้านตรงที่ว่าใบเขาเล็ก แล้วก็เอ่อมีสีที่เข้มมันเลยเห็นชัดนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ การให้น้ำค่ะ ก็เหมือนอโกลนีมาที่บ้านค่ะ ไม่ว่าจะลิปสติกหรือตัวพันธุ์อื่นๆเนี่ย ก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะ คือก็ช่วงที่อากาศเย็นๆลมแรงๆนั้นก็ให้เป็นสามครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกจะแห้งไวมากช่วงนั้นค่ะ ช่วงที่อากาศเย็นๆลมแรงๆอะค่ะ ก็จะมาคุยๆดูอู้แห้งแล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งในการรดน้ำค่ะ ทั้งลมแรงอากาศแห้งแล้วก็แดดจัดแห้งไวค่ะ วัสดุปลูกจะแห้งไว แล้วก็ แสงแดดก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนอโกลนีมาตัวอื่นๆของสวนก็คืออยู่แดดรำไรค่ะ ไม่มีตัวไหนทนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือน เหมือนโป๊ยเซียน ขนาดโป๊ยเซียนบางตัวยัง ยัง เอ่อ แดดร้อยอยู่แดดร้อยไม่ได้ค่ะ ต้องฝึกต้องค่อยๆเอาออก แล้วก็ให้เขารับที่แดดร้อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกันอโกลนีมาก็อยู่แดดนำไรค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงในอาคาร ถ้าเพื่อนๆมีไม่มาก เลี้ยงในห้องนอนหรือเลี้ยงใน ปลูกโชว์ในห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเช้าแดดอ่อนๆ แปดโมงถึงสัก เก้าโมงหน่อยๆเนี่ยค่ะ ก็ได้ค่ะ อุ้มออกมาตากแดดหน่อยให้น้องได้รับแสงค่ะ แล้วก็สายๆหน่อยหลังเก้าโมงตรงเนี่ยก็เอากลับเข้าบ้านซะ เพราะว่าแดดบ้านเรามันแดดจัดแดดร้อนเนาะ ยังเคยอุ้ม เอ่อ เสน่ห์จันเงินออกมาผึ่งแดดตอนเช้าอะค่ะ ลืมแค่สิบโมงกว่าหน่อยๆค่ะ ใบไหม้หมดเลยค่ะ เสียดายค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ยังไงแล้วก็ จัดแจงให้ดีค่ะ เรื่องน้ำ เรื่องแสงแดด ถ้าบ้าน บ้านใดไม่มี เอ่อ ร่มไม้หรือว่าไม่อยากเลี้ยงในอาคารน่ะ ก็สแลนค่ะ ใช้สแลนพรางแสงค่ะ ทำอาคารให้เขาอยู่ แล้วก็พรางด้วย เอ่อ พรางแสงด้วยสแลนค่ะ แล้วก็ เอ่อ แค่นี้เขาก็จะอยู่ได้ แล้วก็เราก็ สามารถที่จะชื่นชมความสวยงามเขาได้เต็มที่อะค่ะ ความใส่ใจ ปลูกด้วยความใส่ใจน้องก็จะงามค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้แมลงหนอนใส่ใจน้องสักนิดค่ะ เพราะว่าถ้าเห็นผิดปกติใบแหว่งๆเว้าๆเนี่ยค่ะ รีบหาสาเหตุให้เจอตั๊กแตนก็เยอะค่ะ ช่วงนี้หนอนตัวใหญ่ๆตาโตๆอะค่ะ กินคืนเดียวใบหมดเหลือแต่ก้านเลยแหละค่ะ ยังไงก็ช่วยสังเกตสังเกตดูค่ะว่าเอ่อน้องมีภัยอะไรมาใกล้มากล้ำกายไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ทุกอย่างถ้าเราใส่ใจ ไม้เราก็จะสวยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่จะแนะนำเนาะเอ่อสำหรับอโกลนีมาค่ะ เอ่อ การเลี้ยงดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม ถ้าน้องมีดอกอะค่ะ ก็ ก็รีบรีบดึงออกซะค่ะ มือนึงจับลำลำต้นเขาให้มั่น อีกมือนึงก็ดึงค่ะ สาเหตุที่ต้องดึงออกเพราะว่าอาหารก็จะไปเลี้ยงที่ดอก แล้วก็จะทำให้ใบไม้เราเล็กค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราไม่ใช่นัก นัก นักผสมเกสร หรือเราไม่ใช่นักผสมนักพัฒนาค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นก็ดึงออกซะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังดึงออกแล้วก็ให้อาหารบำรุงใบบำรุงต้นค่ะ เพราะว่าถ้า เอ่อ อโกลนีมาออกดอกมาเนี่ย อาหารทุกอย่างเขาจะ เอ่อ มุ่งไปบำรุงที่ดอก ทีนี้ เอ่อ พวกใบพวกอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะเล็ก เพราะฉะนั้นเราก็ให้อาหารบำรุงธาตุเสริมธาตุหลัก ธาตุรองต่างๆนะคะ ก็ให้เสริมเขาในช่วงที่เขาเป็นดอกอะค่ะ เพราะเราไม่ตั้งใจจะเอาดอกไว้อยู่แล้วก็รีบเอาออกซะค่ะ แล้วก็ให้อาหารให้ เอ่อ ปุ๋ยให้เขาให้ครบอะค่ะ พอใบเขาจะได้ใหญ่จะได้ เอ่อ ไม่เล็ก ไม่เล็กเรียวอะค่ะ ไม่เล็กรีบ เอาง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะมี ก็มองว่า เอ้ย มันมีดอก มันให้โชค ก็ไม่ได้เอาออกสักทีค่ะ เอาไปเอามาใบเล็กลงค่ะ เอ๊ะ ยังไง ก็เลย เอ่อ ถามคนนู้นคนนี้ แล้วพอดีมีน้องคนหนึ่งเขามาเยี่ยมที่บ้านค่ะ เขาบอกว่าเอาออกเลยพี่ เดี๋ยวมันทำให้ใบเราเล็ก เพราะอาหารมันจะไปเลี้ยงที่ดอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ